สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม หน้าร้อนแบบนี้ ผักสลัดชะงักการเจริญเติบโตแน่นอนครับ โตช้าด้วยทีนี้มาดูวิธีการครับว่า ถ้าผักชะงักการเจริญเติบโตเนี่ยเพราะว่าแดดมันแรงเนาะและผักมันสลบแดดในช่วงฤดูร้อน ช่วงที่เขาสลบแดด จากนั้นพอตอนเย็นเขาก็ฟื้นคืนแน่นอนครับ ช่วงชะงักนั่นแหละมันมีผลมาก สำหรับเพื่อนที่ไม่อยากให้เขาชะงักแดดให้เขาเจริญเติบโตต่อเนื่องไปเลยเนี่ยทำยังไง เดี๋ยวผมมาแชร์ประสบการณ์ครับในส่วนตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับมาดูครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ แต่บ้านผมเนี่ย ตกเหมือนแอบตกเลย เพื่อนๆคนใดเจอฝนบ้างลองคอมเมนต์มาหน่อย ผมอยู่บุรีรัมย์ครับบ้านผม <laughs> ส่วนอื่นของจังหวัดอาจจะโดนนะครับ แต่ผมนี่ ฝนไม่มาเยี่ยมผมเลย <laughs> มาวันก่อนนิดเดียวแค่นั้นฮะ จากนั้นก็หายจ่อย ทีนี้มาดูครับ ช่วงนี้ อากาศร้อนผักจะสลบแดดตอนกลางวัน ส่วนใหญ่มันจะเจอกับพวกโอ๊คครับ ผักจะสลบแดดก็จะฟุบติดไปเลย ตรงนี้เพราะว่าช่วงที่อากาศมันร้อนมากๆ ของผมลมแรงครับเมื่อกี้ตรงนี้ขาดเลย นี่ ยังไม่ซ่อมตามสไตล์ผมซ่อมช้า แต่ก็เดี๋ยวซ่อมแค่นั้นนะครับ พอเขาสลบแดด ตอนเย็นมาอากาศดีขึ้นเขาก็ฟื้นตัว เราส่วนตัวลึกๆเราก็คิดว่ามันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า เดี๋ยวตอนเย็นเขาก็ฟื้นตัว การที่เขาสลบแดดแล้วฟื้นตัวเป็นอย่างเงี้ยทุกๆวัน มันทำให้ผักเราโตช้ามาก ซึ่งบางทีเราอยากให้มันโตเร็ว ช่วงที่ผ่านมาฤดูหนาว ผักขายง่าย ผักโตง่าย ผักเยอะล้นตลาดหลายพื้นที่ขายยาก แต่พอช่วงฤดูเนี่ยจากช่วงนี้เป็นต้นไปนะฮะไม่ต้องกังวลครับ ทำยังไงก็ได้ให้มีผักขายเลยแหละ เพราะว่า อากาศมันร้อน พออากาศร้อนผักสลัดก็เริ่มโตช้า บางพื้นที่ราคาก็ขยับสูงขึ้น เป็นเรื่องธรรมดาครับ ความต้องการซื้อกับความต้องการขาย ถ้าความต้องการขายมาก ความต้องการซื้อน้อย ราคามันลด แต่ถ้าความต้องการซื้อมาก แต่ว่าของมีน้อย ราคามันสูง เป็นเรื่องปกติของทุกอย่างครับ เห็นได้ชัดสุดก็คือวัวจากที่ผ่านมาเนาะ เราแนวเกษตรเนาะ วัวก็เกษตรเหมือนกัน แต่เป็นแนวสัตว์เลี้ยง ทีนี้มาดูครับ ถ้าเราไม่อยากให้เขาเจอเราผักสลัดเราเจอปัญหาช่วงที่อากาศร้อนแล้วเขาสลบแดด ผมเนี่ยผมทำผักเนาะมันไม่ใช่ทำแค่ผมเนาะมันก็มีลูกสวนผมทำให้ด้วย ทีเนี้ยบางคนเนี่ยมันร้อนมาก5 โมงเช้าเริ่มนะครับ ผักสลบแดด อันนี้เจอหลายปีโดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ย แถวบ้านผมร้อนมาก หน้าร้อนเนี่ย44 44 องศาเลยของผมที่ผมเคยเช็คดูนะ แต่ปกติบุรีรัมย์บ้านผมถ้าร้อน 42 43 องศานี่คือเรื่องปกตินะครับของหน้าร้อน แต่ร้อนอีสานกับร้อนภาคอื่นต่างกันนะครับ อีสานร้อนอย่างบ้านผมเนี่ยร้อนแล้งแห้งๆเลย จะไม่มีลมผ่านเหมือนเพื่อนๆที่อยู่ทางภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้นะครับ ร้อนเหมือนเตาอบนั่นคือร้อนอีสาน ทีเนี้ย พอแดดแรง ผักสลบแดดเราต้องทำสแลนอีกชั้นหนึ่งครับ คือเพื่อนๆต้องคาอย่างเพื่อนอย่างเอาผมอธิบายในส่วนของลูกสวนผมเนาะ คือส่วนเนี่ยจะคาเอาไว้คือ 50% แต่จะมีอีกชั้นหนึ่งที่รูดได้เหมือนผ้าม่านครับรูดเปิดปิดได้ เอาไว้กางในช่วงที่ผักสลบแดดกางทับ โดยเฉพาะเน้นฝั่งทิศตะวันตกนี่คือฝั่งทิศตะวันตกเพราะแดดมันมาฝั่งทิศตะวันตกเนาะครับ ทำไงก็ได้ให้แดดที่ฝั่งทิศตะวันตกเนี่ย มันผ่านสแลนสัก2ชั้น ในช่วงที่มันร้อนมากๆนะครับก่อนถึงตัวผัก แค่นั้นครับ ผักก็จะไม่สลบแดดเพราะเขาไม่สลบแดด เขาก็จะฟูอยู่ตลอดอยู่ได้ตลอดอยู่ได้ทั้งวัน เขาก็จะโตเร็วกว่าที่เขาสลบแดดไปไปมาๆแต่ว่า ในส่วนตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆคิดจะกางอันหนาเลยหรือว่าทำไว้2ชั้นตลอดเลยก็ไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าหนาเกินไปเนี่ยผักสลัดก็ยืดตัวที่ยืดง่ายก็เนี่ยครับเจ้าประจำเลย Green Cos Green Oak นี่ฮะจะยืด ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ทำ2ชั้น ถ้ามีเวลาก็เอาไว้รูดเปิดปิดแต่สำหรับเพื่อนที่มีงานประจำปลูกไว้แล้วก็ปลูกเลยเหมือนผมก็ทำใจยอมรับมันซะครับว่ามันจะต้องโตช้าแน่นอนเพราะว่าเราไปปรับ ตรงนั้นไม่ได้แต่อย่างของผมคือ ส่วนตรงนี้ พอถึงบ่าย ประมาณบ่าย 3:30ก็หลังคาบ้านบังแล้ว แต่มันเจอไหมสลบแดดไหมก็มีบ้างครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนื่องจากผมปรับสภาพแวดล้อมโดยการที่มีคูน้ำ โรงผักคูน้ำแล้วก็จะมีต้นไม้คั่นด้วยมันก็จะช่วยปรับสภาพแวดล้อมไปด้วยว่าผมไม่ใช่อยู่ๆผมมาปลูกเนาะผมก็เรียนรู้มาหลายปีผมปลูกแต่ปี 2017 ดังนั้นแต่ละฤดูเนี่ยโรคแมลงก็จะต่างกันปัญหาผักก็จะต่างกันแค่นั้นครับก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ